ฮัลโหลพอนปภเองจ้า แพทณปภาค่ะ วันนี้เนี่ยอยากจะมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีใช่ไหมรวมถึงอากาศก็แปรปรวนแล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยเป็นหวัดง่ายขึ้นใช่ไหมคะ รวมถึงแพทเองเนี่ยก็ทำให้ต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้เนี่ยมองไปทางไหนทุกคนก็หันมาดูแลเรื่องสุขภาพมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่แพทให้ความสำคัญเลยคือเรื่องอะไรรู้ไหมทุกคน เรื่องของภูมิคุ้มกัน บอกเลยว่าตอนนี้มันสำคัญมากๆ โดยเฉพาะแพทเนี่ยยังคงต้องออกไปทำงานนอกบ้าน และยังคงต้องกลับมาทำหน้าที่แม่ทำหน้าที่ลูกนะคะ ดูแลทุกคนในบ้าน เพราะฉะนั้นตัวเองจะต้องร่างกายแข็งแรง ภูมิคุ้มกันของเราต้องดี ซึ่งหลักๆเนี่ยแพททำอยู่ สาม อย่างด้วยกัน และอยากให้ทุกๆคนเนี่ยทำแบบนี้ด้วยนะคะหนึ่งเลยคือการเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลายและครบห้าหมู่ สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะมากจะน้อยทำไปเลยแต่ขอให้ทำ และ สาม คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลังจากทำสามอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็เสริม คุณอยากเสริมเรื่องอะไร คุณก็หาอาหารเสริมตัวนั้นมาเสริมอย่างของแพท แพทอยากจะดูแลเรื่องอะไร เรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน เรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้มีคุณภาพ แพทเลยเลือกตัวนี้ค่ะ นี่นม จาก Nature King นะคะ หลายๆคนที่ติดตามแพทมาโดยตลอดนะคะ จะเห็นว่าแพทพูดถึงตัวนี้บ่อยมาก ตัวนี้บอกเลยว่าแพททานของเขามาโดยตลอด และไม่ใช่แค่แพทนะ ตอนนี้คือแจกจ่ายให้กับคนที่รู้จักหมดแล้วค่ะ ถามว่าทำไมเลือกตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสารอาหารที่ได้มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินกรดอะมิโน แล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ และสิ่งสำคัญเลยก็คือเขามี สิบ เอช ดี เอ ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ระบบในร่างกายของเราต่างๆเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วย นอกจากนั้นเขายังมีวิตามิน บี หนึ่ง ถึง บี เก้า ตัวนี้แหละที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายและคลายเครียดได้ ดังนั้นเวลาคุณนอนคุณจะนอนได้คุณภาพ นอนแบบมีประสิทธิภาพค่ะ และถ้าใครนะคะที่กำลังมองหาว่าอยากจะหาตัวช่วยอะไรก็ได้ที่อยากจะมาเสริมเรื่องของภูมิคุ้มกัน เรื่องของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ แพทย์แนะนำตัวนี้เลยคือนมผึ้งจาก Nature King